สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับผม คลิปนี้นะครับ Reaction นะครับผมตัวอย่างแรก Thunderbolts นะครับที่ปล่อยตัวกันออกมาอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเข้าฉายหนึ่งพฤษภาคมปีหน้านะครับ ช่วงกลางปีหน้านั่นเอง ตัวอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าออกมาในงาน สอง งาน เอส ดี ซี แล้วก็ ดี ยี่สิบสาม นะครับสองงานนี้ไม่แน่ใจว่าออกมาทั้งคู่หรือเปล่า แต่ว่ามันมีตัวอย่างออกมาแล้ว ซึ่งผมอ่ะไม่ได้สนใจเลยก็คือในตอนที่เขาปล่อยตัวอย่างในงานน่ะมันก็จะมีของ Fantastic Four First Step ใช่ไหมครับ แต่ Thunderbolts อ่ะก็แว่วๆว่ามีปล่อยตัวอย่างมาเหมือนกันแล้วนะครับ ก็รายละเอียดตรงนั้นน่ะผมก็ยังไม่ค่อยทราบว่ามันอะไรยังไง แต่มันก็จะมีภาพที่แบบการรวมทีมกันของอารมณ์ประมาณ Anti Hero อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะไม่รู้อะไรเลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับตัวอย่างที่มันถูกปล่อยในงานนะ ซึ่งเป็น private นะครับ ไม่ได้แบบ public อย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ครับผมคลิป Official ตัวอย่างแรกออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาอ่า reaction กันนะครับว่าอ่ามีอะไรที่น่าสนใจในตัวอย่างนี้บ้าง เพราะต้องบอกเลยว่าเท่าที่ผมเห็นมันผ่านมาเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณภาคต่อของ Black Widow แล้วก็ภาคต่อของซีรีส์อ่า The Falcon and Winter Soldier นะครับผม สอง เรื่องนี้นะ เพราะมันมีตัวละครของอ่า ยู เอส Agent ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวของอ่าน้องของนาตาชาอย่างหญิงเย็นเยเลนาเบโลวานั่นเองครับ โอเคประมาณนี้นะครับกับข้อมูลที่ผมรู้สึกว่าผมอัปเดตได้เท่านี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่ามันจะมีอะไรที่ตื่นเต้นว้าวน่าสนใจไปรับชมกันเลยครับ ตัวอย่าง สาม นาทีนะค่อนข้างนาน หนึ่ง สอง ไปฮะ เจวาวนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นตัวอย่างศัพท์ไทยมาเลยนะครับ
I click leave on porch. Your subordinates will be reported to DoorDash H Q.
เหมือนอารมณ์ Delivery เหรอ
Milena? Hold on!
คือสองคนนี้เขาเป็นแบบพ่อลูกบุญธรรมกันเนาะ
Elena!
Hi, Dad.
Sorry about the wait. Uh, it was on important call. Highly classified. Lot of work, lot of work. Many irons in fire.
นออารมณ์แบบ อารมณ์แบบแถเนาะเหมือนแบบตัวเองแบบงานมีงานมีการ
Oh, yeah.
แต่ดูทรงแล้ว เนี่ยน่าจะ
Yeah, so full. So filled. But why do you ask this?
ตกอับนะแบบเหมือน
What, uh, what brings you here?
แบบบอก บอกลูกไปเข้านอน ธีมสีเหลืองนะครับผม
There is something wrong with me.
แล้วผมก็ใส่ เสื้อสีเหลืองซะด้วยวันนี้ ผิดปกติเหรอ
An emptiness. I'm just
รู้สึกอ้างว้างครับ
drifting, and I don't have purpose.
ยู เอส Agent นี่ ไง
I thought throwing myself into work was the answer.
มีลูก เหมือนเยเลน่าเนี่ยยังแบบยังคงทำงานเทาๆอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ เพราะว่าพื้นเพลงของนางเนี่ยก็แบบทำงานสายนี้มาโดยตลอดนะครับ อ่าเจอกันแล้ว ใครว่า Taskmaster นะครับ มาใน costume ใหม่ โอ้โห The Ghost นะครับ ก็มาใน costume ใหม่เหมือนกัน โคตรเท่
Oh, oh no.
Who are you?
Uh, I, I'm I'm Bob.
บ๊อบไหนเนี่ย
Who sent you, Bob?
Nobody. Were you all you were all sent?
โอ้เหมือนโดน เหมือนถูก เรียกตัวมารวมกันในที่นี่นะครับ
Everyone here has done bad things. Shadow ops.
อ่าทุกคนที่นี่เคย เลวร้ายทำงาน
Robbing government labs.
ทำงานเถื่อน
Contract kills.
ก็ค่อนข้างใช่นะเพราะแต่ละคนนี่ก็
Yeah, so.
So, someone wants us gone.
แบบ ทำเลวร้ายมาแล้วก็มีคนอยากเก็บ ถูกเรียกรวม มาตายตรงนี้
What the hell?
โอเค
We're brought up with this belief that there are good guys and there are bad guys.
คาทาโลกิ อันนี้เสียงของเจวาวแน่เลย
What's the plan?
คนเลว
This could get messy.
มารวมแก๊ง
But eventually, you come to realize
บักกี้นี่เหมือน
that there are bad guys
เหมือนเหมือนเขาแบบ มีบทบาท
and there are worse guys
อะไรบางอย่าง
and nothing else.
เกี่ยวกับรัฐบาล
Look at you. So adorable.
อืม
Don't worry, she's bulletproof. What happened to bulletproof? It's bulletproof-ish!
รถเหล็กไหนแต่เหล็กไหลไปไหนไม่รู้แล้ว
Is that Bucky?
เมื่อกี้ยังขึ้นลิฟต์มาด้วยกันเลย อันนี้น่าจะเป็นแบบตอนที่เล่าย้อนไปนะ
That's not good.
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอย่างแรก คือเออรายละเอียดค่อนข้างเยอะดีนะ แต่แบบผมรู้สึกว่ามันแบบเนิบๆยังไงก็ไม่รู้นะสำหรับตัวอย่างแรก คิดว่าน่าจะเป็นการรวมตัวกันนั่นแหละของตัวละครทั้งหมดที่โผล่มาในตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นไปตามโปสเตอร์เลยที่มี แต่ว่ามันมีตัวละครหนึ่งที่น่าสงสัยนะครับ นั่นก็คือบ๊อบที่เหล่า anti-hero ของเราเนี่ยถูกส่งมารวมกันที่นี่ แต่ว่าบ๊อบเนี่ยไม่ได้ถูกส่งมานะครับ เออ เกิดอะไรขึ้นแล้วตัวละครบ๊อบเนี่ยคือใครอะไรยังไงกันแน่ เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวละครของบักกี้ดูเหมือนไม่เข้าพวกสักเท่าไหร่ในตัวอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากจบ Falcon and Winter Soldier เนี่ยบักกี้ก็ดูเหมือนจะเป็นเอกเทศเป็นของตัวเองนะ ไม่ได้เป็นแบบผู้ลงผู้ร้ายไม่ได้เป็น Winter Soldier เหมือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ เหมือนล้างมลทินตัวเองไปแล้วในซีรีส์ The Falcon and Winter Soldier นะครับในตัวอย่างนี้เนี่ยเขาก็โผล่มาในลุคที่แบบเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็มารวมตัวทีหลังกับกลุ่ม Anti Hero ของเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่เรียงตัวละครกันสักนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับตัวละครที่เผยมาในตัวอย่างนี้นะครับนั่นก็คือตัวเด่นๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นตัวของเยเลน่านะครับที่ผมคิดว่าน่าจะต้องนำทีม Thunderbolt แน่นอนนะครับสองก็คือเอ่อ Red Guardian นะครับผมอเล็กซีโชทาคอฟนะครับก็เป็นพ่อบุญธรรมนะครับเป็นอารมณ์เหมือนกัปตันอเมริกาเป็น variant ของกัปตันอเมริกาที่แบบ <laughs> พุงย้วยนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็พ่วงมากับตัวของเยเลน่าตั้งแต่หนังเรื่อง Black Widow แล้วนะครับตัวที่สามนะครับนั่นก็คือ ยู เอส Agent นะครับผมจอห์นวอลเกอร์นะครับก็คนนี้ก็ถือว่ามีบทบาทใช้ได้เลยทีเดียวในซีรีส์ Falcon and Winter Soldier นะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้เนี่ยค่อนข้างมีมิติและก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยแถมในตัวอย่างนี้ก็ยังทำให้เราได้เห็นเรื่องราวของเขามากขึ้นค่อนข้างอ้างว้างพอสมควรนะหลังจากที่แบบว่าแบบถูกปลดไปนะครับแล้วก็เจวาวนะครับมาชุบตัวให้ใหม่กลายเป็นอ่าอะไรนะ ยู เอส Agent ในตัวอย่างนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะเป็น ยู เอส Agent อยู่แต่คงแบบทำงานให้กับเจวาวแบบงานกิ๊กก๊อกอ่ะเออเหมือนกับเหมือนหมดไฟเหมือนกันนะแบบเขามีลงมีลูกเลยแบบหนวดเขาเฟิร์มอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะ burnout อยู่พอสมควรนะครับตัวต่อมานะครับผมนั่นก็คือ Taskmaster อันนี้ไม่ค่อยมีเรื่องราวมากนักตั้งแต่ Black Widow แล้วในตัวอย่างนี้เขาก็ไม่ได้ถ่ายมุม close up หรือเรื่องราวของตัวละคร Taskmaster สักเท่าไหร่แล้วคร่าวๆนะครับ Taskmaster ก็คือเป็นตัวละครที่มีความสามารถลอกเลียนทักษะการต่อสู้ต่างๆของเอ่อเหล่าฮีโร่ต่างๆได้นะครับในตัวอย่างนี้ก็น่าจะ tag team มากับตัวของเยเลน่าเพราะว่าหลังจากจบ Black Widow เนี่ยทั้งพวกเขาก็รวมตัวไปด้วยกันแต่ว่าตัวของเยเลน่าเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเขาแยกมาทำภารกิจในซีรีส์ Hawkeye อีกทีหนึ่งนะครับแต่คิดว่าเขาน่าจะมาแพ็คคู่ในตัวอย่างนี้ในในห้องโถงที่ว่าแบบเอามาขังรวมกันแล้วก็เหมือนกำลังจะถูกฆ่าอะไรประมาณนั้นนะครับตัวต่อมาอันนี้ The Ghost นะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะชื่อ Ava Star ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับก็มาจาก Ant-Man อ่าภาคที่สองนะครับผมที่มีความสามารถหายตัวได้แล้วก็สามารถเดินผ่านทะลุสิ่งของได้นะครับเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยประสบอุบัติเหตุจากการทดลองไปสัมผัสกับมิติพลังของมิติควอนตัมมาก็เลยกลายเป็น The Ghost อะไรอย่างนี้นี่เองนะครับในตอนจบของ Ant-Man ภาคสองเนี่ยก็มีการพูดถึงตัวของ The Ghost อยู่นะครับว่าเธอก็ได้รับการเยียวยาการช่วยเหลือจากทางของ Ant-Man ด้วยนะครับ
โอเค ได้อนุภาคเยียวยาให้ยายผีโกสเพื่อนเราแล้ว
เยี่ยม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องของเธอก็เงียบหายไปเลยนะครับจนมาโผล่ในตอนตอนนี้ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า make sense แล้วก็สมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าตัวละครของโกสเนี่ยเบื้องหลังของเขาเนี่ยตลอดการเดินทางการเติบโตของเขาเขาค่อนข้างที่จะเติบโตมาอยู่ในหน่วยชิลปฏิบัติภารกิจลับเป็นเงาให้กับหน่วยชิลเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคนที่ทำเรื่องไม่ดีให้กับหน่วยชิลอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ในตัวอย่างนี้เธอก็ปรากฏตัวมาใน character แบบนั้นเหมือนเดิมเช่นกันก็สำหรับตัวละครนี้นะครับหลังจากที่ชิลล่มไปแล้วก็คิดว่าน่าจะถูกเจวาวไปทาบทามมาเหมือนกันนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอย่างแรกนะครับของเอ่อ Thunderbolts นะครับที่มีดอกจันห้อยหลังด้วย อันนี้ไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าไอ้ดอกจันนี้มันคืออะไรนะครับเขาจงใจใส่มาแน่ๆนะครับผมภาพรวมนะครับผมรู้สึกว่าก็ได้เห็นทิศทางแหละเห็นเรื่องราวนะครับว่าจะไปในรูปแบบไหนนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความแบบว่าภูทรประมาณนึง แต่ผมก็คิดว่ามันจะต้องแบบพอมาภูทรแล้วมันน่าจะแบบตอนองค์สามของเรื่องมันน่าจะพีคขึ้นนะเออมันน่าจะมีแบบอะไรที่มันแบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อยู่ในหนังเรื่องนี้แน่นอนนะครับผม แต่ว่าในตัวอย่างนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นเนาะเราเห็นเพียงแค่team up ของ Thunderbolt นะครับว่าจะมีใครกันบ้างเหมือนกำลังแบบเปิดเผยตัวละครตัวละครแล้วก็เรื่องราวนิดๆหน่อยๆแล้วก็ดูเหมือนว่าจะต้องไปจัดการกับกลุ่มพวกวายร้ายนะครับโดยการที่ใช้วายร้ายที่ร้ายกว่าอะไรประมาณนี้ในตัวอย่างมันจะพูดประมาณนี้ครับโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงไว้ไปเจอกันในคลิปอธิบายตัวอย่างที่มันละเอียดละเอียดกว่านี้ที่ผมจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ามันมีหลายๆสิ่งหลายอย่างซ่อนอยู่ในตัวอย่างนี้แน่นอนนะครับเพราะตัวอย่างค่อนข้างนานก็ต้องพูดตามตรงว่ารู้สึกว่าตัวอย่างนี้ค่อนข้างเนิ่มนิดนึงยังไม่มีอะไรให้ว้าวนะครับแต่เท่าที่ reaction มาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะมีคนว้าวแน่ๆแต่ผมบางทีมันก็เห็นไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวจะยิ่งยาวไปกว่านี้นะครับสำหรับตัวอย่างนี้ก็ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม
มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา ยี่สิบเก้า บาทจากปกติ สองร้อยเก้า บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง สาม แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music แถม วี ไอ ยู Premium ไปอีกฟินๆ มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ